คุณแม่และคุณพ่อของต้นหลิว มองลูกสาวแล้วก็ยิ้ม คุณพ่อหันหน้าไปทางคุณแม่ แล้วก็บอกกับแม่ว่า คุณ ปีนี้ลูกสาวของเรา โตเป็นสาวเต็มตัวแล้วนะ ไม่รู้ว่ามีหนุ่มๆมาจีบบ้างหรือเปล่า แหมพ่อก็ จะไปมีหนุ่มๆมาจีบได้ยังไง ลูกของเราน่ะ ไม่เคยออกไปไหนมาไหนเลย รู้จักความรักหรือเปล่าก็ไม่รู้ แหมคุณ สมัยนี้น่ะเขามีโทรศัพท์กันหมดแล้ว คุณคะ อย่าพูดแบบนี้เลยค่ะ ลูกของเรา ถึงจะโตยังไง ก็ยังดูเป็นเด็ก ในความรู้สึกของพ่อกับแม่ ครับครับ ถ้างั้นเราไปกันเถอะ อ๋อ เดี๋ยววันนี้ จะมีช่างมาซ่อมรถนี่คะ อ้าวเหรอ แล้วเราออกไปข้างนอก ใครจะดูแลช่างล่ะ ก็ลูกสาวเราไง เดี๋ยวถ้างั้น ฉันเดินไปบอกลูกก่อนนะ ต้นหลิว ยืนนั่งเล่นมือถืออยู่ตรงนั้น นี่ต้นหลิว วันนี้พ่อกับแม่จะออกไปทำธุระ อาจจะกลับค่ำๆวันนี้จะมีช่างมาซ่อมรถเรา ลูกดูแลเขาด้วยนะ ดูแลยังไงเหรอคะคุณแม่ ก็ หาน้ำหาอะไรเขาทานนะสิ เขาคงไม่ยุ่งยากหรอกมั้ง ได้ค่ะ งั้นพ่อกับแม่ไปก่อนนะ ค่ะคุณแม่ จากนั้นพ่อกับแม่ของต้นหลิว ก็ออกไปทำธุระ หลังจากนั้นเวลาผ่านไปประมาณ10 นาที ก็มีรถคันหนึ่งมาจอดที่หน้าบ้านของต้นหลิว ต้นหลิวมองออกไปเป็นรถเก๋ง คงจะเป็นคนที่จะมาซ่อมรถ ของพ่อกับแม่ต้นหลิวนั่นแหละเธอนึกในใจ เธอก็เลยเดินออกไปเปิดประตู คุณคะ ต้นหลิวถามเขาออกไป เมื่อเห็นเขาไขกระจกรถลง ชายหนุ่มที่นั่งในนั้น รูปร่างหน้าตาดีมาก ทำเอาต้นหลิวนั้น เขินไปหมดเลย ส่วนชายหนุ่มคนนั้น เมื่อเห็นต้นหลิว เขาก็ยิ้มให้เธอทันที ผมมาซ่อมรถ บ้านหลังนี้ครับ อ๋อค่ะ แต่พ่อกับแม่ของฉันไม่อยู่ค่ะ อ้าว แล้วผมจะรู้เหรอว่าซ่อมคันไหน ฉันรู้ค่ะ คุณเข้ามาข้างในก่อนสิคะ จากนั้นต้นหลิวก็เปิดประตูให้กับเขา เขาขับรถเก๋งเข้ามาจอด ช่างอะไรวะ ทำไมดูหล่ออย่างนี้ ต้นหลิวยังไม่เคยมีแฟน แต่ก็มีเพื่อนชาย โทรมาจีบเธอทักแชทมาเรื่อย แต่เธอก็ไม่ได้สนใจหรอก เธอคิดว่า ขอให้เธอเรียนจบซะก่อน ปีนี้ เธอก็จะจบม.6 แล้ว รถเก๋งคันนั้นจอด ชายหนุ่มเปิดประตูลงมา ต้นหลิวเดินไปหาเขาด้วยมารยาทเจ้าของบ้าน คุณครับ ไหนล่ะ รถคันที่พ่อกับแม่คุณจะให้ผมซ่อม อ๋อทางนี้ค่ะ เขาก้าวขาลงมาจากรถ เขาก็แต่งตัวเหมือนช่างทั่วไป แต่เขาดูสะอาดสะอ้าน ทางนี้ค่ะ นี่ค่ะไม่รู้เป็นไร คุณคุยกับพ่อแม่ฉันแล้วเหรอคะ ผมคุยแล้วครับ แต่ก่อนออกมาไม่ได้คุยอีก พ่อกับแม่ฉันบอกว่า ให้ฉันดูแลช่างด้วย คุณจะทานอะไรหรือเปล่าคะ อ๋อไม่เป็นไรครับ ผมเพิ่งทานข้าวมา ถ้างั้น เดี๋ยวฉันไปหาน้ำเย็นๆให้คุณก่อนนะคะ ครับขอบคุณมากครับ จากนั้นต้นหลิวก็เดินขึ้นบ้านเธอไป ส่วนชายหนุ่มที่เป็นช่าง ก็มองตามหลังต้นหลิวจนสุดสายตา โอ้โห ลูกสาวเจ้าของบ้าน ทำไมสวยน่ารักแบบนี้ อย่างนี้ ต้องซ่อมนานๆหน่อย ไม่นานนัก ต้นหลิวก็ถือแก้วน้ำและขวดน้ำ เดินมาหานายช่างหนุ่ม แล้วเธอก็ไปวางไว้ ตรงที่นั่งรับแขก คุณคะ น้ำเย็นๆค่ะ ขอบคุณครับ แล้ววันนี้คุณอยู่บ้านคนเดียวเหรอครับ ใช่ค่ะ วันนี้เป็นวันหยุด ฉันไม่ได้ไปโรงเรียน อ้าว คุณเรียนหนังสืออยู่เหรอครับ ใช่ค่ะ ฉันเรียนอยู่ม.6 อ๋อ ถ้างั้น เดี๋ยวผมไปซ่อมรถก่อนนะครับ ค่ะ มีอะไรก็เรียกฉันได้นะคะ ฉันนั่งอยู่บนบ้าน ครับ ขอบคุณครับ จากนั้นต้นหลิวก็ปล่อยให้นายช่างหนุ่มซ่อมรถอยู่คนเดียว ต้นหลิวขึ้นไปนั่งบนบ้าน นั่งเล่นมือถืออยู่อย่างนั้น เธอไม่ได้ออกไปไหนมาไหนหรอก ถึงจะเป็นวันหยุด ต้นหลิวเป็นคนเรียบร้อย ว่าหนอนสอนง่าย พ่อและแม่ห่วงมาก ชายหนุ่ม เมื่อรู้ว่า พ่อกับแม่ของต้นหลิวไม่อยู่ ชายหนุ่มก็เลยคิดในใจว่า เดี๋ยวจะจีบแม่หนูคนนี้ซะ เธอเป็นเด็กเรียบร้อยและสวยน่ารักมาก จากนั้นชายหนุ่มก็เลยเรียกต้นหลิว คุณครับคุณครับ มานี่หน่อยสิครับ ผมมีอะไรจะบอกคุณ ค่ะ ต้นหลิวเดินมาหาเขา มีอะไรเหรอคะ คือว่าผมน่ะ จะลอดเข้าไปใต้ท้องรถ แล้วผมจะซ่อมอยู่ข้างล่าง คุณช่วยไปติดเครื่องรถหน่อยได้ไหม อ๋อได้ค่ะ ต้นหลิว ใส่เสื้อกล้ามตัวเล็กๆ แล้วก็กางเกงขาสั้น ก็เธอไม่รู้นี่ ว่าจะมีคนมาที่บ้าน เธอก็แต่งตัวตามสบาย เธอไม่รู้สึกเขินเลย เพราะเธอชอบแต่งตัวแบบนี้อยู่แล้ว เธอไม่รู้หรอกว่า ชายหนุ่มช่างซ่อมรถคนนี้กำลังสนใจเธอ จากนั้นต้นหลิวก็สตาร์ทรถ พอแล้วครับ คุณครับ ผมยังไม่รู้จักชื่อของคุณเลย ไม่รู้จะเรียกคุณยังไง ฉันชื่อต้นหลิวค่ะ อ๋อ ผมชื่อต้าครับ ยินดีที่ได้รู้จักคุณต้นหลิวนะครับ ค่ะ เช่นกันค่ะ คุณมีอะไรให้ฉันช่วยหรือเปล่าคะ ต้านั้นอยากให้เธออยู่ที่นี่ด้วย เขาจะได้มีกำลังใจทำงาน ต้าเพิ่งเรียนจบเหมือนกัน และเขาก็มาเปิดอู่เล็กๆ อู่ซ่อมรถนั่นเอง พ่อแม่ของต้านั้นเป็นคนมีฐานะดี แต่ต้าไม่เคยได้ใช้เงินพ่อแม่หลังจากเรียนจบ เข้ามาเปิดอู่ซ่อมรถ แล้วก็ใช้เงินตัวเอง เหลือก็ยังส่งให้พ่อแม่อีก ต้าบอกกับต้นหลิวไปว่า คุณต้นหลิวครับ คุณช่วยนั่งอยู่แถวๆนี้ได้ไหม เผื่อว่าผมจะเรียกใช้คุณ อ๋อได้สิคะ ถ้างั้น ฉันจะนั่งอยู่แถวๆนี้แหละค่ะ คุณมีอะไรก็เรียกใช้เลย ขอบคุณมากครับ ต้าดีใจมากที่ต้นหลิวนั้นเข้าใจง่าย จริงๆแล้ว เขาน่ะซ่อมอยู่คนเดียวก็ได้ แต่เขาอยากจะเห็นหน้าเธอ ซ่อมรถไป ต้าก็แอบมองต้นหลิว แต่ต้นหลิวนั้นมัวแต่เขี่ยมือถือเล่น เลยไม่ได้มองว่า ต้าแอบมองเธออยู่บ่อยๆ คุณต้นหลิวครับ ผมน่ะ ไม่อยากจะทราบว่า บ้านหลังนี้ มีลูกสาวสวยแบบนี้ ต้นหลิวยิ้ม แหม คุณก็ชมฉันเกินไป เปล่านะครับ ผมพูดตามความจริง แล้วคุณไม่มีพี่น้องเหรอครับ ไม่มีหรอกค่ะ ฉันเป็นลูกสาวคนเดียว ครับ แล้วพ่อกับแม่คุณต้นหลิวจะกลับเมื่อไหร่เหรอครับต้าถามต่อ แม่บอกว่าตอนเย็นๆค่ะ ต้ายิ้มออกมาทันที เมื่อรู้ว่าเจ้าของบ้านจะกลับตอนเย็นๆ คุณต้นหลิวครับ ผมดีใจนะ ที่คุณน่ะ มานั่งเป็นกำลังใจผม อ้าว ก็คุณบอกฉันว่า ให้ฉันมานั่งที่นี่ เพื่อมีอะไรจะเรียกใช้ฉัน ผมก็พูดไปอย่างนั้นแหละ แต่ผมน่ะ อยากได้กำลังใจมากกว่า ต้าพูดจาจีบสาวๆ ตามความเจ้าชู้ของเขา ต้นหลิวยิ้มอย่างเขินอาย ที่เจอหนุ่มๆ พูดจาหวานหวานล้อมเธอ ถ้างั้น ฉันไปหาของว่างให้คุณดีกว่า ต้นหลิวเขินก็เลยจะหาทางเลี่ยงไปทางอื่น ขอบคุณมากครับ จากนั้นต้นหลิวก็ไปปอกผลไม้ใส่จานมา แล้วก็เรียกต้ามาทาน คุณคะ มาทานของว่างก่อนค่ะ เดี๋ยวค่อยทำต่อ จากนั้นต้าก็ไปล้างมือ แล้วก็มานั่งเล่น แล้วก็ทานผลไม้ ขอบคุณมากครับ วันนี้คุณจะซ่อมเสร็จหรือเปล่าคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ แล้วรถฉันเป็นอะไรมากหรือเปล่า ก็นิดหน่อยครับ แต่มันก็อาจจะซ่อมยากหน่อย จริงๆแล้ว รถไม่ได้เป็นอะไรมากหรอก ต้านั้นอยากจะอยู่นานๆ อยากจะคุยกับต้นหลิว เขาเห็นต้นหลิวครั้งแรก เขาก็แอบชอบเธอซะแล้ว ส่วนต้นหลิวนั้น เมื่อเจอคำพูดหวานๆหวานล้อม เธอก็รู้สึกว่า เธอเขินอาย เธอไม่เคยโดนผู้ชายพูดจาหวานล้อมหวานๆแบบนี้กับเธอ คุณต้นหลิวครับ อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลย คุณต้นหลิวสวยๆน่ารักอย่างนี้น่ะ ไม่ทราบว่า มีแฟนหรือยังครับ ต้นหลิวเขิน แล้วก็สบตาเขา ยังค่ะ ฉันยังไม่มีแฟน จริงเหรอครับ ผมว่า ไม่น่าจะรอดนะครับ คนสวยๆน่ารักอย่างคุณเนี่ย เป็นไปได้ยังไงกัน เป็นไปแล้วค่ะ ถ้างั้น ผมขอสมัครเป็นแฟนคุณได้ไหม แหม เอาอย่างนั้นเลยเหรอคะ ก็ใช่น่ะสิครับ ผม อยากจะสมัคร เป็นคนรักของคุณได้ไหม ต้องขอพ่อแม่ก่อนค่ะ ตายจริง จะมีคนรักทั้งที ต้องขอพ่อแม่ก่อนเหรอครับ ต้นหลิวหัวเราะ ฉันก็พูดไปอย่างนั้นแหละค่ะ ฉันยังไม่เคย มีผู้ชายที่ไหนมาขอเป็นแฟนเลย เหรอครับ นี่ผมก็โชคดีเป็นคนแรกสิ ที่จะได้เป็นแฟนของคุณ ฉันยังไม่ได้ตกลงคุณเลยนะคะ ก็ตกลงซะสิครับ ผมรอคำตอบอยู่ ทั้งสองต่างก็สบตากัน ต้นหลิวเอง ก็แอบมองเขาตั้งแต่ตอนอยู่ในรถแล้ว เขาเป็นชายหนุ่มที่รูปหล่อมาก เขาแก่กว่าเธอประมาณ ไม่เกิน3 ปี หรือ4 ปีนี่แหละ แต่เขาดูเป็นผู้ใหญ่มาก เขาตั้งร้านเอง ทำงานเอง หาเงินเอง ต้นหลิวชอบผู้ชายแบบนี้ แต่เธอยังไม่กล้ารับปากเขา ถ้างั้น คุณต้นหลิวครับ เราแลกไลน์กันก่อนก็ได้นะ คุยกันไปก่อน ถ้าถูกใจก็คบกันไป ถ้าไม่ถูกใจ ก็เลิกลากันไป งั้นก็ได้ค่ะ จากนั้นต้นหลิว และต้าก็แลกไลน์กัน หลังจากนั้นทั้งสองก็นั่งคุยกันอย่างถูกคอ ต้นหลิวรู้สึกมีความสุขมาก เธอไม่เคยออกไปข้างนอกเลย เมื่อมาเจอชายหนุ่มอยู่ในบ้านของเธอแบบนี้ เธอก็ปลื้มเขาน่ะสิ หลังจากที่คุยกันได้สักพัก ต้าก็ขอตัวกลับ เพราะมันเย็นแล้ว พ่อแม่ของต้นหลิวก็จะกลับมา ต้นหลิวก็เลยเดินไปส่งเขาที่รถ ก่อนขึ้นรถต้าบอกกับต้นหลิวว่า ฝันดีนะครับคืนนี้ ฝันถึงผมบ้างนะ ค่ะ เช่นกันค่ะ ขับรถดีๆนะคะ จากนั้น ต้าก็ขับรถออกไป ต้นหลิว ยืนยิ้มอยู่อย่างนั้น จนต้าออกไปจนสุดสายตา เมื่อพ่อแม่กลับมาถึงบ้านแล้ว พ่อแม่ก็แอบมองลูกสาวว่า ทำไมต้นหลิวดูมีความสุข ต้นหลิวบอกว่าไม่มีอะไรหรอก เธอก็เป็นของเธอแบบนี้ พ่อกับแม่รู้สึกปลื้มมาก ที่ได้ลูกสาว พูดจาเชื่อฟังพ่อแม่เป็นอย่างดี ต้นหลิวไม่บอกพ่อแม่หรอก ว่ากำลังจะคบกันอยู่ กับนายช่างหนุ่ม